นี่ ทำอะไรอยู่อะ เราขอคุยด้วยได้ไหมอะ ใช่เราคุยกับแกอะ ก็ เราอยู่กันสองคนนี่ โอเค อ่าแกมานั่งตรงนี้ได้ไหม มาเร็วเราสัญญาว่าเราจะไม่ตีหรือกัดแกหรอก เฮ้ยขยับมาอีกก็ได้ เอาล่ะเอาเราว่า พวกเราสองคนดู จะห่างเหินกันไปไหมอะ คือที่จริงเราก็ชอบอยู่คนเดียวนะ แต่ อืม แต่พอมาลองคิดดูแล้วที่จริงเราก็ ทำตัวไม่น่ารักกับแกเลยอะ เออเราก็หมายถึงที่เราจะสู้กับแกแหละ <laughs> เรารู้ว่าเราควรจะต้อนรับแกให้ดี แต่ เราก็ทำแบบนั้นไปทั้งที่ไม่ได้บอกเหตุผลอะไรแกด้วยซ้ำอะ เราก็เลยแบบ แบบว่า ไม่ไม่ไม่ นั่งลงก่อนนั่งลง คือโอเคเราจริงจังละ เราอยากจะบอกว่า เรา ขอโทษนะที่งี่เง่าใส่อ่ะ คือ เรามีเรื่อง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับเมทคนเก่าอ่ะ เราก็เลยไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกอ่ะ แต่เราก็ ลืมคิดไปว่า แกไม่ใช่เมทคนเก่าของเราซะหน่อย ก็เลย ทำตัวแย่แบบนั้นไปอ่ะ ส่วน เรื่องที่ไม่อยากให้แกเปิดแอร์หรือใช้ไฟเปลืองอ่ะ คือตอนนี้เราอยากจะประหยัดเงินไว้อ่ะ ก็เลย หาเรื่องตั้งกฎอะไรโง่ๆขึ้นมาเฉยๆอ่ะ อืม นี่เอางี้คือเรามีอะไรจะให้แกด้วยอ่ะ ตามมานี่เร็ว นี่เราอยากให้แกลองกินอันนี้ ใช่ มันคือบราวนี่อ่ะ แล้วเราก็ใส่ยาพิษลงไป ลองกินเลยแล้วบอกว่าชอบหรือเปล่า เป็นไง ทำไมทำหน้าแบบนั้นน่ะ เฮ้ย เสียใจนะเว้ย มันไม่อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ ไหนเราลองบ้าง อืม แหวะ แกกินเข้าไปได้ไงอะ เฮ้ย เราทำอะไรลงไปเนี่ย ก็ทำตามที่คลิปสอน ทำตามที่คลิปบอกทุกอย่างแล้วนะ ก็เขาบอกให้ใส่แป้งอันนี้กับเนย แล้วก็ใส่เกลือ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ อ๋อ มันควรจะเป็นน้ำตาล <laughs> อืม หืม เราไม่ได้แกล้งแกนะ ก็ดูดิ มันก็คล้ายๆกัน แล้วกระปุกมันก็ยังวางอยู่ใกล้กันอีกอะ ตลกอะ <laughs> ทำไมเราพลาดได้ขนาดนี้วะ นี่ แต่เราไม่ได้แกล้งแกจริงๆนะ เราตั้งใจทำมาขอโทษแกจริงๆอะ อุตส่าห์จะทำให้แกชอบ แต่ดันมาทำพังซะงั้นนะ เราขอโทษนะ เอาไว้ เดี๋ยวครั้งหน้าเราทำให้ใหม่ ดีไหม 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 งั้นหรือว่าเอาไว้วันไหนเราออกไปเที่ยวด้วยกันไหม เราจะตามใจแกเลย จริงดิ สดปะ โอเค ดีล แล้วแกต้องไปทำอะไรต่อปะ ดูหนังด้วยกันไหม เราให้แกเลือกเลย อืม แกไปเลือกเราเลย เรามีไอติมอยู่ในตู้เย็น เดี๋ยวไปเอามาให้ มาแล้ว เฮ้ย รู้จักเรื่องนี้เหมือนกันเหรอ เราก็ดูเหมือนกันแต่ไม่จบสักทีอะ <laughs> อ่ะ อันนี้ของแก นี่ ตอนนี้ก็หมายความว่าแกยอมรับคำขอโทษแล้วใช่ จริงอะ จริงอะ จับมือ เราเป็นเพื่อนกันแล้วนะ โอเค เริ่มดูหนังกันดีกว่า นี่แกชอบตัวไหนอ๋อ เดี๋ยวนะ จริงเหรอ เราก็ชอบ คือแบบมันมีไอ้ตรงนี้ที่มันมีเขามาแล้วก็
Nice to see you. How you doing? Did you know you really something? You make me feel things. I don't believe.